แม่สามแลบ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ 91% เป็นภูเขาสูง มีพื้นที่ราบเพียง 2% ดังนั้นหมู่บ้านต่างๆ จึงตั้งอยู่ในภูเขาสูงและหุบเขาเป็นส่วนใหญ่ มีแม่น้ำสายหลักไหลผ่านคือ แม่น้ำเมย และแม่น้ำสาละวิน ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยการทำไร่หมุนเวียน ชนิดพืชที่ปลูกส่วนใหญ่คือข้าวไร่ พริกกะเหรี่ยง และยังมีการปลูกพืชสวนครัว ผสมผสานในไร่หมุนเวียนอีกด้วย การเกษตรในพื้นที่จะไม่มีการใช้สารเคมีเลย จะอาศัยระบบนิเวศตามธรรมชาติ ทำให้พืชที่ปลูกในพื้นที่อาจได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ แต่เนื่องด้วยบริบทการเกษตรในพื้นที่จะไม่มีการใช้สารเคมีเลย ปุ๋ยหมักและสารชีวภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรส่งเสริมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพราะมันยังสามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของพืชได้อีกด้วย สารชีวภาพที่สำคัญที่ควรส่งเสริมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะในประเทศญี่ปุ่น มีการวิจัยมาแล้วว่ามันสามารถเพิ่มผลผลิตของข้าวได้ถึง 30% จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Photosynthetic Bacteria มีชื่อย่อว่า PSB เป็นแบคทีเรียที่พบกระจายในธรรมชาติทั่วไป ในแหล่งน้ำจืด แหล่งน้ำเค็ม และน้ำพุร้อน มีบทบาทสำคัญในกระบวนการนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ และการตรึงไนโตรเจน อีกทั้งยังสามารถใช้บำบัดน้ำเสียจากครัวเรือนและการทำปศุสัตว์ได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันครับ
วันนี้จะมาสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีไข่ มีถ้วยครับ แล้วก็มีกรวย มีช อน น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ผมได้กรอกใส่ขวดไว้แล้วครับ วิธีแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเตรียมไข่ตอกใส่ ถ้วยเลยนะครับ ตอนนี้ผมสาธิตผมจะใช้ฟองเดียวนะครับผม แล้วก็ ผสมน้ำปลาช้อนหนึ่ง คนๆครับผม เราไม่ได้ทอดไข่นะครับ เราทำจุลินทรีย์ครับ แล้วก็เตรียมน้ำที่เราได้จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เตรียมไว้ครับ แล้วก็ เอากลวย ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไข่ ที่ผสมกับน้ำปลาไว้แล้ว เทลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็เราก็มาเขย่านะครับ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่า แล้วก็เอามาทิ้งไว้กลางแดดนะครับ เราจะ เขย่าวันละ1ครั้งนะครับ ประมาณ1เดือนก็จะกลายเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ กลายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ กลายเป็นสีแดงแล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ